แนะนำการใช้งานหน้า Ranking ในโปรแกรม Aspen Desktop ห้าจุดศูนย์ นะครับ หน้านี้จะมีข้อมูลทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ได้แก่ส่วนด้านบนซ้ายมือ จะเป็นการจัดอันดับหุ้นตามประเภทของตลาด แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ส่วนที่สองนะครับ ด้านบนขวามือจะเป็นข้อมูล Bid Offer แล้วก็สถิติของตัวหุ้นตัวนั้นๆ ด้านล่างซ้ายมือจะเป็นข้อมูลกราฟ และด้านล่างขวามือจะมี สี่ หัวข้อครับ ได้แก่ข่าว หัวข้อ Time and Sale ครับ จะเป็นการดูว่า transaction ล่าสุดเป็นฝั่ง buy หรือ sell กี่ volume ณ ราคาเท่าไหร่ ตอนเวลาไหน หัวข้อ Stat เบื้องต้นนะครับ Percent Change พี อี พี บี วี Ratio มาเช็คตรงนี้ได้เลย แล้วก็ Company Profile นะครับ ตัวเนี้ยอยู่ใน Exchange ไหน อยู่ใน Industry ไหน Sector ไหน ทำธุรกิจอะไร สามารถเข้ามาเช็คกันได้เลยที่หัวข้อนี้นะครับ ผมขอกดกลับไปที่ News ก่อน เวลาใช้งานหน้า Ranking นะครับ เรากดหุ้นตัวไหน ที่ Panel อื่นๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนข้อมูลตามไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหน้า Ranking ตรงนี้ แล้วก็การจัด Layout ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าบริเวณตรงกลางคั่นระหว่างตัวกราฟและตัว Ranking เราสามารถดึงให้มันกว้างหรือแคบตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้งานจะสะดวก สำหรับตัวหน้า Ranking นะครับ หลักๆแล้วเราจะขอโฟกัสไปที่ส่วนที่หนึ่ง วิธีการใช้งานนะครับ เราต้องเลือกก่อนว่าสนใจตลาดไหน สมมุติผมสนใจตลาดเซ็ตนะครับ แล้วก็เงื่อนไข default เนี่ยมันจะเป็นตัว most active value หุ้นตัวไหนมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในวันนั้นๆ สังเกตคอลัมน์ขวามือนะครับ จะมีตัว money in out ด้วย มันแปลว่าสุทธิแล้วณวันนั้นเงินไหลเข้าหรือว่าไหลออกกับหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนโจทย์ลองกด drop down ที่การซ้อนเงื่อนไข ผมจะไปกดที่เงื่อนไข Top Impact Gainer นะครับ ให้เรียงข้อมูลตามนี้ ก็จะเป็นการเช็คว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยอิทธิพลกับตลาดสูงที่สุดในวันนี้ อย่างตอนนี้ครับตัว บี บี แอล อิทธิพลกับเซ็ตวันนี้บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสี่ จุด สามารถมาเช็คกันได้เลยนะครับ หรือกดที่เงื่อนไข Ranking ลองไปที่ตัว Volume Search and Price Up หุ้นตัวไหน Volume มากกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วัน และ Percent Change เป็นบวก ก็สามารถมาเช็คได้เลย เผื่อใครจะเป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ สำหรับหัวข้อ Ranking นอกจากเราจะดูข้อมูลเบื้องต้นได้แล้ว เราสามารถปรับให้ข้อมูลเนี่ยมีค่ามากขึ้นได้นะครับ เราจะไปกดที่ตัวฟันเฟืองด้านบน จากนั้นนะครับ ปรับโหมดการมอง จะมองเป็นกิจก็ได้ คล้ายๆ Heat Map หรือจะมองเป็นรายการนะครับ เป็น list โดยที่จำนวนของรายการหุ้นนะครับ เราสามารถปรับได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ตัวเลย ตรงนี้ก็สามารถลองกดกันได้เลย แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานหน้า Ranking จะประมาณนี้